Play safe ทำไมครับเชอรี่อองรีสับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับไม่มีความกล้าหาญเลยในการดวลกับคอนเนอร์แบรดลีย์หรือว่าดวลไม่ชนะหรือเปล่านะครับ เชอรี่อองรีนะครับออกโรงวิจารณ์ฟอร์มของวินิซิอุสจูเนียร์หลังเกมที่เรอัลมาดริดบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ 1-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาที่แอนฟิลด์ ลูกโหม่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ 61 ครับเพียงพอจะพาลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มที่แอนฟิลด์และยังเป็นความพ่ายแพ้เกมแรกของเรอัลมาดริดในรายการนี้ในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ จากด้านของคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับโอ้โหทำได้ดีเลยนะครับมาดริดเองก็เจอปัญหาในการสร้างโอกาสอย่างหนัก เกมนี้ทั้งวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ไม่สามารถยิงตรงกรอบได้แม้แต่ครั้งเดียวซึ่งอองรีมองว่าวินิซิอุสเนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะการไม่กล้าเล่นงานใส่คอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาของลิเวอร์พูล เจอรี่อองรีกล่าวในรายการ CBS Sport ครับบอกว่า ผมไม่เข้าใจเลยนะคุณต้องเล่นตามสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าต้องเล่นตามจังหวะของเกมถึงในกรอบจะไม่มีใครรอก็เถอะอย่างน้อยคู่แข่งก็ต้องถอยลงไปอีก30หลาแล้วคุณก็ส่งบอลให้กองกลางลองยิงไกลได้ บางทีเนี่ยนักเตะบางคนพยายามจะเล่นด้วยสไตล์ตัวเองเล่นให้ดูสวยทั้งที่มันไม่จำเป็นเลยถ้ามีพื้นที่ก็เล่นไปสิ อย่ารีไซเคิลบอลกลับไปมาให้เสียจังหวะแบบนี้ตอนเริ่มเกมวินิซิอุสมีโอกาสดวลตัวต่อตัวกับแบรดลีย์อยู่ 5-7 นาทีแรกแต่เขากลับปล่อยให้แบรดลีย์ตั้งหลักได้ทำไมถึงปล่อยให้เขาได้หายใจล่ะ คุณต้องเล่นให้ใส่เขาจนกว่าเขาจะโดนใบเหลืองแล้วเขาจะป้องกันไม่ได้เต็มที่อีกแต่สิ่งที่นั้นมันไม่เกิดขึ้นกับวินิซิอุสจูเนียร์เลย มีจังหวะหนึ่งวินิซิอุสได้บอลแบบ1-1แล้วเลือกส่งกลับไปให้แบ็กซ้ายพอ กลับมากลายเป็น1-3แต่เขาก็ยังพยายามเลี้ยงฝ่าไปคนเดียวผมนั่งดูแล้วได้แต่คิดว่าโอ้ทำไมต้องทำให้ยากขนาดนั้นตอนแรกคุณมีสถานการณ์ที่ได้เปรียบอยู่แล้วนะวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็ถือว่าโดนสวดไปนะ play safe ทำไมครับ ไม่มีความกล้าเลยในการดวลกับคอนเนอร์แบรดลีย์อันนี้ก็คือการวิจารณ์ ของทาง เจอรี่องรีนะครับในการสับวินิซิอุสจูเนียร์ ก็ถือว่าโดนปิดหมดอะเอ็มบัปเป้ก็โดนนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์ก็จัดให้หมดเลยนะ วินิซิอุสจูเนียร์ไม่ได้แผลงฤทธิ์เลยนะครับ ถือว่าบางจังหวะเนี่ยช้าไปด้วยนะครับ เนี่ยตามเก็บหมดอะนะแบรดลีย์ก็ถือว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหทำได้ดีจริงๆนะครับเนาะ โอ้โหเมื่อคืนเหมือนประจันหน้ากันหลังเกมเนาะสำหรับฟานไดแล้วก็เสี่ยหมูเวรูนี่ครับพี่ก็พูดเกินไปเรื่องผู้นำนะครับ เวอร์จิลฟานไดแล้วก็เวนรูนี่เผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวในรายการสัมภาษณ์สดหลังจากมีประเด็นโต้เถียงกันไม่กี่วันก่อนเกี่ยวกับคำวิจารณ์ของทางเวนรูนี่ที่พูดถึงลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนหน้านี้เวนรูนี่เคยวิจารณ์ฟานไดนะครับแล้วก็โมฮาเหม็ดซาลาห์ว่ามีปัญหาเรื่องภาวะผู้นำในทีมลิเวอร์พูลนะครับที่ช่วงฟอร์มตกโดยบอกว่าสไตล์การนำทีมของพวกเขาเป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก กับ ทางด้านของฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับตอบโต้หลังพาทีมชนะวิลล่า 2-0 เมื่อวันเสาร์ โดยเรียกคำวิจารณ์ของรูนี่ว่าเป็นคำวิจารณ์ที่ตื้นเขินมีมุมมองที่แคบเกินไป นะครับฟานไดก็กล่าวถึงเสียงวิจารณ์ที่ทีมต้องเจอเขาบอกว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเนี่ยคุณต้องพยายามนิ่งไว้และมองภาพรวมให้ได้ฟุตบอลมันยังมีอีกเยอะเรื่องราวต่างๆยังพลิกผันได้อีกมากตอนนั้นเสียงวิจารณ์มันดังมาก พิธีกรแบบแกบบี้โลแกนนะครับถามแทรกขึ้นว่าคุณกำลังมองใครอยู่หรือเปล่าขณะที่เวรูนี่ยิ้มอยู่ฟานไดก็ตอบทันทีบอกว่าไม่ครับผมไม่ได้มองใครผมแค่คิดว่ามันสำคัญที่จะมองภาพรวมก้มหน้าทำงานหนักและพาทีมออกจากสถานการณ์นั้นเพราะคุณภาพของทีมเราเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย ร็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานลิเวอร์พูลอีกคนที่เป็นนักวิเคราะห์ในรายการถามต่อว่าเสียงวิจารณ์จากภายนอกส่งผลต่อทีมหรือเปล่าฟานไดก็บอกว่า ทุกคนรู้ว่าเรามีผู้เล่น25คนทั้งเด็กแล้วก็รุ่นใหญ่แต่ละคนใช้ชีวิตต่างกันสำหรับผมเองผมไม่โดนผลกระทบมากแต่บางคนอาจจะโดนก็ได้ แน่นอนว่าถ้าแพ้ติดๆกัน 4-5 นัดในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลก็การโดนวิจารณ์มันก็สมเหตุสมผลแหละแต่บางทีเนี่ยมันก็เกินไปหน่อยเพราะในยุคนี้ใครก็พูดได้หมดมันถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นเสมอนะครับ ผมว่ามันดีนะที่อดีตนักเตะที่เคยผ่านช่วงเวลาลำบากมาก่อนจะช่วยให้มองทุกอย่างในมุมมองที่มีเหตุผลมากขึ้น ฝั่งเวนรูนี่เนี่ยพยายามทำให้บรรยากาศเบาลงโดยพูดติดตลกบอกว่า ผมจะไม่พูดอะไรแล้วล่ะผมคิดว่าผมคงช่วยกระตุ้นพวกเขาให้ชนะต่อเนื่องได้ซะมากกว่าแต่จากนั้นเขาก็ปกป้องคำพูดของตัวเองบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันก็แฟร์นะพอคุณเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วกลับมาแพ้ติดๆกันเนี่ยมันแปลกจากที่ลิเวอร์พูลที่เรารู้จักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในฐานะกัปตันมันคือโอกาสของฟานไดที่จะลุกขึ้นมานำทีมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมหมายถึงผมว่าทีมตอบสนองได้ดีมากเลยรวมถึงตัวฟานไดเองก็ด้วยแต่ฟานไดเนี่ยไม่ปล่อยให้เรื่องผ่านไปง่ายๆเขาก็ตอบไปว่าผมคิดว่าถ้าคุณดูเกมจริงๆควรจะเห็นว่าผมรับผิดชอบแน่นอนคำพูดที่ว่าผมต่อสัญญาใหม่แล้วก็ปล่อยปละละเลยผมว่ามันเกินไปหน่อยแต่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมอยากทำงานให้ดีที่สุดอยากทำผลงานให้มันดีมากๆเพื่อทีมแล้วก็สโมสรแห่งนี้ และเวลาเราผ่านช่วงเวลายากลำบากเนี่ยมันเจ็บมากสำหรับผมเพราะผมเห็นความทุ่มเทในทุกๆวันเห็นคุณภาพที่เรามีจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทั้งเวนรูนี่แล้วก็ เวอร์จิล ฟานไดค์ประจันหน้ากันเลยนะครับไปให้สัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนก็ไปยืนคุยกันนะฮะ ในรายการสัมภาษณ์เนาะก็ถือว่าประมาณนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับประมาณนี้ไปก่อนครับ